วันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้จะเลื่อนหลายคลิปหน่อย <laughs> วันนี้ว่าง วันนี้ว่าง วันนี้จะทำคลิปอย่างเดียว อ่า สวัสดีค่ะ จะมาอ่านตัวพยัญชนะ แต่ละภาษาให้ฟังว่าเราอ่านถูกไหม ว่าเราอ่านผิดตรงไหนไหม ถ้ามีใครพอเข้าใจหรือ ที่เราอ่านไม่ถูกก็บอกด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ กอไก่ ขอไข่ คอขวด คอควาย คอคน คอลากคาง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ชอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ตอสตา ตอปักตะ ทอฐาน ทอนำมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนียน ดอเด็ก ตอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ผอฝา พอพาน พอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง เออ เราเอาตกหาย เราเขียนตกหล่นหาย ลอลิง วอแหวน สกศาลา สบฤษี สอเสือ ลอจุฬา หอหีบ ออ่าง ฮอนกฮูก ถูกไหม เราผิดหรือเปล่า อืม ก็ไม่รู้ ทดสอบสมองก่อน เพราะว่าไม่ได้เล่น แล้วก็ตอนนี้ก็อายุมากละ อายุก็เข้าเลขสี่ไปแล้วเนาะ เลขสี่ขึ้นไปละ อ่า ทีนี้ก็จะมาอ่านตัวพยัญชนะภาษา ภาษาอังกฤษที่เราเขียนด้วยตัวเองนะ อาจจะเขียนผิดเขียนถูกก็ได้ ใครจะไปรู้ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ถูกปะ ครบไหม ครบไหม ถ้าตกหล่นตรงไหน ขอให้เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ อ่า ทีนี้จะเป็นอีกหนึ่งภาษา ที่ทุกคนก็ไม่เคยได้ยินใช่ปะ ไม่เคยรู้ใช่ไหม อันนี้จะเป็นภาษาไทยใหญ่ เป็นเจ้าของภาษาโดยตรง แต่ไม่ได้เรียนนะ มันก็มีหนังสือของมันอยู่ เอ่อ ภาษาไทยใหญ่อะ ที่เป็นหนึ่งถึงสิบ เรียกหนึ่งถึงสิบอะ เรายังไม่รู้จักเลยเพราะไม่ได้เรียน และอีกอย่างเราไม่ได้อยู่ที่บ้านด้วย แต่ภาษาพม่าเนี่ย คือไม่รู้เรื่องเลย ฟังไม่รู้เรื่อง อ่านฟังไม่ออก อ่านไม่ได้ ไม่ได้เรียน แล้วเราไม่ได้อยู่ในจุดพื้นที่ที่มีคนพวกที่เขาใช้ภาษาพม่าอยู่ก็เลยพูดไม่ได้ฟังไม่ได้ อ่า เพราะฉะนั้น ภาษาไทยใหญ่เขาได้อ่านว่า กา ค่า ง่า จ้า ชา เงีย ต้า ท่า หน้า ป้า ฟ้า มา ยา ยะลา ลา ว่า ห้า อะ อะ ภาษาไทยใหญ่มันจะมีอยู่แค่นี้มีกี่ตัว พยัญชนะภาษาไทยใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด มีสิบแปดตัว พยัญชนะภาษาไทยใหญ่มีสิบแปดตัว แล้วก็พยัญชนะของภาษาอังกฤษมี ยี่สิบหก ใช่ไหม แล้วภาษาไทยมี สี่สิบสี่ ภาษาไทยยากที่สุด เพราะว่าพยัญชนะมันเยอะที่สุด แต่เราก็อ่านได้ เขียนได้ เรียนรู้ด้วยตัวเอง ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนที่เขาบอกว่าอ่านภาษาไทยไม่ได้ ไม่ได้เรียน ก็หัดเรียนรู้ด้วยตัวเองเหมือนเราค่ะ เราก็ไม่ได้ไปโรงเรียน เราก็อายุมากแล้วเหมือนกัน ไม่เหมือนเด็กๆเนาะ ตอนเด็กๆนี่ก็เรียนได้ ฟังได้ เรียนง่าย สมองไว ไปได้เก่ง แต่เราอายุป่านนี้แล้วเนาะ จะมาเรียนก็สมองมันช้าหน่อยนึง ถ้าอย่างไรก็ขอขอบพระคุณพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆทุกๆคน ขอกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอกำลังใจจากพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ ไม่สูงค่ะ แปลว่าสวัสดีค่ะ อยู่ลีกินหวาน ให้อยู่ลีกินหวาน มีเงินมีคำกันกุก็ ขอให้อยู่ลี อ่า ขอให้สุขสบาย ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนนะคะ อยู่ลีกินหวานก็อยู่อย่างสุขสบาย
Hand on the racket, too good. Next point. thirteen winners
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ Bonjour.
Quality.
Bonjour pour tout le monde. C'est aujourd'hui fait de clip pour parler, parler thaï
Oh, that is
et sensitive.
So once again,
Ok. Au revoir.